วิตซีรวบรวมสารสกัดที่มากด้วยคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียวมีวิตามินจากธรรมชาติของสารสกัดผลไม้ทั้งสารสกัดจากกรีนอเซลลราเชอรี่ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้อมถึง80เท่าสารสกัดซีบักทอนและสารสกัดซีทรัสไบโอฟลาวโวนอย ซึ่งล้วนมีความสําคัญต่อร่างกายที่ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันและบรรเทาอาการหวัดลดอาการภูมิแพ้เสริมสร้างคอลลาเจนและยังมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ผิวและดูอ่อนกว่าวัยเพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวของคุณบูมวิตซีดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซทั่วไปสามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึง6ชั่วโมงและไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร นอกจากวิตามินซีแล้วยังมีสารสก,กัดเมล็ดองุ่นและกรอดอัลฟาไลโพอิกที่ดีต่อระบบไหลเวียนเลือดควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้และยังอุด,ดมไปด้วยวิตามินบีและดีที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงานทั้งระบบประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีอุด,ดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายรสชาติอร่อยรับประทานง่ายพกพาสะดวกจึงทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์เติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วยบูมวิตซี